สัตว์ได้ กระจ่างขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวผมฟังนะเดี๋ยวผมขออนุญาตอยู่บนที่ทำงานผมเขียน ไอ้แนวทางที่ผมจะต้องไลน์อาจารย์คืนนี้หน่อย
พระโพธิสัตว์ หลวงพ่อทวด ก็เป็นพระโพธิสัตว์ เท่าที่รู้ กวนอิมพระโพธิสัตว์ พระจังกับพระสังกัปจัง เป็นพระโพธิสัตว์ เท่าที่รู้นะ รู้จำมานะ ไม่ได้รู้ ไม่ได้รู้แบบ รู้ได้เองไม่ใช่ ผมว่า พระโพธิสัตว์นี่คือ คนที่คิดดีนี่ก็น่าจะมี การสืบทอดพระโพธิสัตว์ หรือ เป็น มีอุดมคติอย่างพระโพธิสัตว์ ก็ช่วยเหลือเพื่อนมนุษย์ หรือ สัตว์ทั้งหลายเนี่ย ผมว่าก็น่าจะ มี จิต จิตวิญญาณของพระโพธิสัตว์เข้ามาสถิตอยู่ใน ความคิดความนึกคิดของผู้นั้นๆอะไรอย่างเงี้ยครับท่าน ผมคิดว่าอย่างนั้นเพราะผมเองบรรยาย ไม่ค่อยรู้ การบรรยายสักเท่าไหร่ แต่ได้จำจำ จำมาอย่างนั้น ก็เลยคิดว่าคงเป็นอย่าง ที่ผมคิดว่า เช่นนั้นแบบนั้นนะครับ ท่านสมหวังท่าน ก็เป็นอริยะท่านรู้ว่าพระโพธิสัตว์เป็นยังไง เพราะท่านก็บอกแล้วว่าท่าน เป็นอริยะหรือเป็นพระศรีอานเป็นพระโพธิสัตว์อยู่แล้วไม่ใช่หรือ ก็เชิญท่านสมหวัง สาธยายให้ฟังหน่อยสิครับ ท่านสมหวังอยู่เปล่าครับเนี่ย เราคุยกันหน่อยดีไหมท่านสมหวัง อ้าวแล้ว เป็นยังไงได้ยิน โอ้ผมก็พูดซะตั้งมากมาย ผมไม่ได้เปิดไมโครโฟนตายแล้ว หมดเลยพูดซะหมดเนื้อหมดตัวเลย ไม่มีอะไรเหลือจะคุยอีกเลยเนี่ย ต้องเริ่มต้นใหม่ โอ้เริ่มต้นว่าพระโพธิสัตว์ เท่าที่รู้ก็ท่านสมหวัง ท่านบอกว่าท่านเป็นพระโพธิสัตว์นี่ก็น่าจะใช่อยู่แล้วมั้งเป็นพระศรีอานเนี่ย ท่านลองบรรยายให้ฟังหน่อยสิครับ ท่านสมหวังได้ยินอยู่หรือเปล่าครับโอ้ยเหนื่อยกับชีวิต แค่คิดก็เหนื่อยแล้วชีวิตดิ้นรนตะเกียกตะกาย
เรียบร้อยครบแล้วนะครับผม
อยู่ต่อกับชีวิต ตอนนี้เห็นทุกข์เห็นทุกข์จริงๆ เห็นความเจ็บปวดที่รู้ว่า
อาจารย์สมหวังมีอะไรสนทนาเชิญได้เลยครับก็จะได้ตั้งใจฟังตั้งใจฟังไปด้วยบ้านไปด้วยจะได้ออกกำลังกายไปด้วยออกกำลังกายหนึ่งยกบ้าง
มี
สไลด์สไลด์ถูบ้าง
มีมีอะไรพูดก็พูดไป
ออกกำลังกายหน้าท้อง
ท่านสมหวังไม่คุยเราก็คุยกันเองคุยไป อยากคุยอะไรก็คุยไป ความเบื่อหน่ายคลายกำหนัด นี่ก็เป็นสมบัติของพระโพธิสัตว์อยู่ อาดีเลย
อยากออกไปเดินก็ลุงก็ดีนะ
เออเดินแล้วพอแล้วขี้เกียจแล้ว
เออเขาออก
ขี้เกียจแล้ว
เมื่อวันจันทร์ก็ลืม
ครับพี่ได้
ครับท่าน
เข้าเลยเหรอ
เหมือนข้าวกินแล้ว กินสามโมงกว่า
Good afternoon ไปบอก good อะไรนะ
Good evening ไง
good ไม่ใช่ จะ บอก good
Good
เคลียร์กับโอไปเมื่อเช้าเนี่ยคุยกันไม่จบเลยเนี่ยกับโอ
evening ไปบอก good afternoon
เออใช้ได้หมดนะ
เนี่ย เรื่องแคปหน้าจอเมื่อเช้าเนี่ย
ครับ
ยังคุยกันไม่จบเลยเนี่ย
คุยกันเรื่องอะไร
เมื่อกี้โทรเคลียร์กันอยู่ ยังไม่ตั้งใจฟังสักทีก็เลยไม่ได้คุย
เอออ่าคุยต่อ
บอกว่าอย่าแคปอย่าแคป ไอ้ลูก
แชท
ถือปืนสนุกสนานกันเมื่อเช้าเนี่ยพอแคปเสร็จเอาไปส่งมั่วซะหมด
อ๋อ คุณสวัสดิ์อะสิ
โอ้ยไม่ได้เรื่องเลยจริงๆเล่นไม่รู้เรื่อง
<laughs> ก็บอก
พูดก็ไม่ฟังซะด้วย
ก็บอกว่าอย่าส่งทั่วไป ผมก็ยังพูด
โอ้แคปหน้าจอไว้แล้วเดี๋ยวโอ้จะเอาไปส่งในกลุ่มต่างๆ ผู้พันยกมือขู่ผม เดี๋ยวโอ้จะเอาไปส่งโอ้ย เราคุยกันเล่นๆในห้องนี้สนุกสนานนะอย่าไปส่งเลยโอ้
อืม
เอาไปส่งกลุ่มนู้นกลุ่มนี้กลุ่มนั้นส่งส่วนตัวให้จอมใจก็มีอย่างนั้นก็หนึ่งคนละ จอมใจก็ส่งให้ดูเนี่ยโอ้เขาส่งภาพนี้มาให้ดู มั่วจังหวะโอ้นี่ไม่รู้จักกาลเทศะเลยจริงๆ พูดอะไรให้เป็นเหตุเป็นผลให้ฟังก็ก็ไม่รู้เรื่องอีก โอ้โอ้รับผิดชอบเดี๋ยวใครจะจับมาจับโอเองโอรับผิดชอบ เมียโอรวย เมียโอรวยเดี๋ยวใครจะมาจับโอเดี๋ยวโอรับผิดชอบเมียโอรวย
<laughs> เราก็เหมือนเลย พูดซะเหมือนเลย <laughs> ทำเสียงเหมือน
เข้าใจไหมอาจารย์อาจารย์วินัย
ใช่
ไม่รู้กาลเทศะเลย เดี๋ยวสักวันสองวันเนี่ย ผมว่าผมจะต้องพักจากการเข้าห้องธรรมะสัก สักพักใหญ่
ชักเบื่อไง
ดูแล้วไม่ค่อยสนุกแล้ว
ชักเบื่อไง
มีแต่เรื่องจะทะเลาะเบาะแว้งกัน จะเรื่อยเปื่อยแล้ว พอสมคิดเริ่มสงบลงจอมยุทธขึ้นมาแทนที่ ธรรมะพุทธไสยะหายไป จอมยุทธขึ้นมาแทนที่ ติ๊กตอกส่งข้อมูลเก็บข้อมูล ทำซื้อติ๊กตอก ส่งไปให้สมหวังอาจารย์กู้ชาติเก็บไว้ที่กู้ชาติให้กู้ชาติรวบรวมส่งไปให้ คุณวีระ จะได้เป็นความรู้ มาเรื่อยเปื่อยนะ
คนที่มา โกรธกันในกลุ่มธรรมะนี่ก็เป็นการสร้างบาป เพราะวัตถุประสงค์ของกลุ่มนั้นคือสร้างกัลยาณมิตร แล้วก็ค้นหาความจริง อันประเสริฐ ถ้าจะเถียงกันบ้าง ก็เถียงกันเรื่องความจริงอันประเสริฐ ถ้าผู้หนึ่ง รู้ว่า แนวทางมันประเสริฐไปทางนั้นก็มาเล่า แต่ใช่จะคิดตรงกับคุณกิติพงศ์ ก็ไม่ได้คิดตรงกับผม ผมจะไปรถไฟ ก็เป้าหมายที่จะไป จังหวัดนั้น คุณจะไปรถทัวร์ก็เป้าหมายจะไปจังหวัดนั้น ใครจะนั่งเครื่องบินเขาก็ไป เป้าหมายคือไปจังหวัดนั้น ทีนี้ไอ้คนที่เดินทาง โดยรถโดยเครื่องบินเนี่ย มันก็มาหนุ่มดูหมิ่นดูแคลน ไอ้พวกที่จะนั่งรถไฟไปทีนี้ เออ ก็จริงๆแล้ว ล้วนเป็นธรรมะอยู่ทั้งสามหน่วย ธรรมะในการเดินทาง ทางน้ำก็ได้อยู่กรุงเทพเนี่ยนั่งเรือจำแม่น้ำเจ้าพระยา ขอแค่ว่า ไปทำงานให้ทันเวลา ขึ้นท่าเรือ นั่งมอเตอร์ไซค์ยี่สิบบาทก็ถึงแล้ว เดินทางทางเรือ ใช้เวลาเร็วเร็วที่สุด เพราะ ไม่เป็นรถติดอะเรือติดไม่มี เรือติดก็คือเรือใช้งานได้เรือติด ติดเครื่อง นะใครจะลงท่าไหน ก็ ต่อมอเตอร์ไซค์รับจ้างอีกเล็กน้อย ผมก็อดสงสัยไม่ได้หรอกครับ คุณกิติพงศ์ ว่า เขาทะเลาะกันเนี่ย มันก็ ไม่โอนอ่อนผ่อนตาม ไม่นอบน้อม ไม่เป็นกัลยาณมิตร เอาแต่ของฉันถูกอย่างเดียวนี่ มันไม่มีหรอกครับ พระพุทธเจ้าก็ไม่ใช่ว่ามีดีแค่อย่างเดียว ที่ไม่ดีก็มีอยู่บ้าง จะเป็นกี่เปอร์เซ็นต์เราก็จะ ไม่รู้ได้ยังไงแต่มัน เป็นที่ทราบกันอยู่อะ พระติมายังมีราคี รูปปั้นของพระพุทธเจ้า คนไปที่โบสถ์ก็ชี้ไปว่าโอ้ หูใหญ่ไป จมูกโตไป ก็ไม่ได้ ชมว่าสวยเท่าไหร่ จริงๆถ้าชมว่าสวยก็ น่าจะเหมาะอยู่มากกว่าที่จะไปตำหนิ เพราะถึงอะไรเสียก็เป็นรูปปั้น แต่ว่า เมื่อเราให้มูลค่า ก็เป็นตัวแทนของพระองค์ เป็นตัวแทนของการเผยแพร่ศาสนา แต่อย่าไปนึก รำพึงรำพันไปถึงว่าเป็นศักดิ์สิทธิ์ ถ้าพูดถ้ารูปวัดนั้นศักดิ์สิทธิ์วัดโน้นศักดิ์สิทธิ์ นั่นก็เป็นทางหลงแล้ว ถ้าคนไทยพุทธเรา คุณกิติพงศ์ว่าเจ็ดสิบล้านคน นับถือพุทธหรือห้าหรือเก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นี่ ก็หลงทางไปที่ไป ไหว้ ในที่ศักดิ์สิทธิ์พระพระที่ศักดิ์สิทธิ์ ก็ไหว้พระในโบสถ์ของแต่ละวัดจะศักดิ์สิทธิ์ไม่ศักดิ์สิทธิ์ก็ ก็อนุโลมไปได้ บางคนจัดเป็นคณะเก็บตังค์คนละสองสามพัน แล้วก็ไปทำบุญเจ็ดวัดเก้าวัด แต่ผู้ที่อยู่ในคณะทัวร์ต้องเสียค่าใช้จ่าย แต่นั้นก็เป็นกุศโลบายของคนที่เขาทำอาชีพขายทัวร์นะ คือขายทัวร์แปลว่า ตัวทหารแม่ละกัด นะ โอแหวนนะว่าอย่างไร ขายทัวร์เนี่ย